เราจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นนี้กันนะคะ อันนี้ข้างนอก จะมีถุงผ้าให้ด้วยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เก็บอยู่ข้างในบ้าน นี่สายสามารถปรับได้ สะพายข้าง แล้วก็ สะพายบ่านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นซิป จะมี ตัวห้อยเป็น กุญแจ สวย รุ่นนี้เป็นรุ่นเปิดประทุน แบ็คแม่เหล็กนะคะ ด้านในก็จะมี 3 ช่อง 1 2 มีโลโก้ข้างในนะคะ เป็นเหล็ก แล้วก็ ตัวซิปเขาก็จะมีเป็นตาสัญลักษณ์ของ Guess เห็นไหมเอ่ย อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิ้นผ้า เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ การ เขาบอกการผลิตนะคะว่าผลิตที่ไหน รุ่นนี้ผลิตวันที่เท่าไหร่ รหัส รุ่นกระเป๋าอะไรนะคะ แล้วผ้าข้างในก็ จะเป็นลายของ Guess เลยนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งอันนี้ช่องที่3บวกกับซิปด้วย ช่องซิปด้วย มีช่องซิปด้วย วิธีเย็บของเขาละเอียดมาก งานเย็บเขาละเอียดนะคะ รุ่นนี้สวย สะพายแล้วสวยดูดีด้วย ดูงานเย็บเขาก่อน ละเอียดเนียบมาก ของแท้ 100% นะคะจากช็อป ถ้าไอ้ลิ้นข้างในเนี่ยผ้าข้างในอย่างเงี้ย ไม่มีตัว EAC หรือว่ารหัสสินค้าเนี่ย ไม่ใช่ของแท้นะคะ ระวังไว้ให้ดีระวังโดนหลอกขาย สวยงาม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ